สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ขออนุญาตปรับไฟนิดนึงฮะ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นลีลาข้างดอกไม้นะครับ ทีนี้น่าจะเป็นกุสุโขทัยนะครับ นี่นะครับพระลีลาข้างดอกไม้นะครับ รายการที่1นะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ พระลีลาข้างดอกไม้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น พระเจ้า9พระองค์นะครับ อันนี้ด้านหลังจะเป็นยัน น้ำเต้านะ อันนี้จะเป็นของ เจ้าคุณนอนะครับ ประเทศศรีดินนะครับปลุกเสกให้ออกให้ที่วัดศรีขันธารามนะครับ วัดศรีขันธารามนะครับ อ่างทองนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นยันน้ำเต้านะครับ เจ้าเก้าพระองค์นะครับ เจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับ ออกที่วัดศรีขันนะครับ นี่นะ องค์นี้เปิดไว้ที่250 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จ3ชั้นนะครับอันนี้เนื้อหามันมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ ดูนะครับ เนื้อหาดีมากนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกจิอาจารย์สร้างนะครับ เนื้อหามันๆเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อหามันมากนะครับองค์นี้นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ 300 บาทนะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4นะฮะ อันนี้ก็เนื้อหาดีนะ นี่ครับ มีคราบบางๆนะครับแบบนี้นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะฮะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ต่อมานี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ เป็นหล่อเก่านะครับแบบนี้นะ นี่ฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ เหรียญชินราชองค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ สวยดีนะครับ200 บาทนะครับองค์นี้นะรวมส่งแล้วนะครับ องค์สุดท้ายเนี่ยเนื้อหาแบบดีนะครับมันคล้ายๆของหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่นะ ดูเนื้อหานะไปทางหลวงพ่อพิงค์วัดบางมะกอกเลยนะ นี่นะ แต่เป็นลูกอมนี่คือเป็นของหลวงพ่อพิงค์เลยนะครับแต่เนื้อหาแบบนี้นะ องค์นี้ก็สภาพใช้นะครับผิวเปิดนะฮะ นี่นะ องค์นี้เปิดที่250 บาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับแต่สภาพใช้มานะ คล้ายๆของหลวงพ่อพิงค์นะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ